สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ช Krittika โพสทีฟนะคะ วันนี้เรามีเรื่องสวยๆ งามๆ มาคุยกันนะคะ แล้วก็มีข้อแนะนำดีๆ อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ และเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ว่าทำยังไงกับความสวยงามทั้งสวยและรวยด้วยค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ พี่อ้อโปแลนด์มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้สวยทั้งกายและใจด้วยกฎของ NLP ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งทุกคนทำได้ ผู้หญิงเราเกิดมาอย่าหยุดสวยนะคะ โดยธรรมชาติมนุษย์เราเกิดมาทุกคน โดยเฉพาะคุณผู้หญิง เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องดูดีก่อนเลย ใช่ไหมคะ แม้แต่ตัวพี่เองก็เป็นค่ะ รักการดูแลให้ดีเลย ยิ่งดูดีมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความสุข ใช่ไหมคะ แล้วการดูดี สาม วิธีง่ายๆเนี่ย นอกจากดีทั้งกายและใจแล้วเนี่ย ยังช่วยให้เงินทองเนี่ยไหลเข้ามาเทมาง่ายๆอีกด้วย เชื่อด้วยไหมคะ เพราะเวลาที่เราดูดีและมีความสุขเนี่ย เราจะรู้สึกตัวเบา โล่ง แล้วก็สบาย พลังงานข้างในร่างกายเราเนี่ยนะคะ มันจะโฟลว์มากๆเลย เรามีพลังเหลือเฟือเลยค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อต้อนรับความโชคดีจากโลกภายนอกได้ง่ายๆทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การบริหารสมอง การบริหารสมองเนี่ยเป็นวิธีที่หนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อสมองดีความคิดดีเป็นเสน่ห์ให้กับเราและคนที่อยู่ใกล้ๆเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ในที่นี้รวมไปถึงเรื่องการกิน เราควรเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ และผลไม้ที่หวานมากๆ เราก็ควรเลี่ยงเช่นกัน พี่แนะนำให้ทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ให้มากๆ เพราะจะมีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับเราด้วยนะคะ จะลดอาการหลงหลงลืมลืมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าทำคือการหัวเราะ การหัวเราะเนี่ยก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพราะเมื่อร่างกายหลั่งสารความสุขในระบบประสาท จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย จะส่งผลดีทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งคนรอบข้างก็ยังจะมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ๆเราอีกด้วยนะคะ และข้อสองนะคะ การพักสายตากับการเสพสื่อบ้าง บางทีเราลองเปลี่ยนวิถีชีวิตดูนะคะ จากการที่เราใช้โทรศัพท์ทั้งวัน รับข่าวสารข้อมูลจากโทรศัพท์ตลอดเวลาเราลองเปลี่ยนมาเขียนบันทึกเรื่องดีๆของตัวเราเองบ้างนะคะ เกิดความสุขได้ทันทีทุกครั้งที่เราเขียน หรือเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เรายิ้มออกมาได้อย่างไม่รู้ตัวเลย เป็นการฝึกสมองในเชิงบวกดีมากๆเลยนะคะ และยังช่วยให้เรานอนหลับสบายอีกด้วย ไม่เครียดเลยค่ะ และขอแนะนำนะคะ การนอนให้ได้ดีมีคุณภาพ หลับลึก ตื่นมาแล้วสดชื่น นอกจากสดชื่นแล้วเนี่ย ยังทำให้เราสวยสดใส แล้วมีออร่าด้วยนะคะ การนอนให้ได้ดีเนี่ย ก่อนนอนอย่านำมือถือเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยจะมีคลื่น Wi-Fi ทำลายคลื่นสมองเราทำให้เราเนี่ยหลับไม่ลึกนะคะ ทำให้การนอนไม่มีคุณภาพ แล้วก่อนนอนอย่าอารมณ์เสีย อย่าเครียด เพราะการที่เรามีอารมณ์เสีย เครียดง่าย หรือครุ่นคิดถึงใครบางคนจนทำให้เราอารมณ์ไม่ดีก่อนนอนเนี่ย ในหลักทางจิตวิญญาณเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเก็บไปไว้ในจิตใต้สำนึก แล้วทำให้การหลับนอนในค่ำคืนนั้นไม่มีความสุขเลยค่ะ ไม่มีคุณภาพในการนอนด้วย แล้วตื่นขึ้นมาเราไม่สดชื่นด้วยนะคะ อย่าทำ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการอ่านหนังสือหรือนั่งสมาธิ อันนี้ก็แนะนำเช่นกัน เพราะในขณะที่เราก่อนจะหลับเนี่ยนะคะ คลื่นในสมองของเราเนี่ยจะเป็นคลื่นอัลฟานะคะ เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจดจำได้ง่าย และเราก็อาจจะหลับไป ในขณะที่เราหลับไปเนี่ยความจำในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะจำได้หมดเลยค่ะ ถ้าเราอ่านหนังสือดีเชิงบวก เราก็เกิดประโยชน์จากหนังสือนั้น อันนี้ขอแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นหัวใจของสุขภาพร่างกายเลย คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเราทำควบคู่ไปกับการดื่มน้ำบ่อยๆ อันนี้ให้สองทางเลยค่ะ การออกกำลังกายนอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้ว อวัยวะร่างกายและการทำงานเนี่ยจะทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ ยังทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคภัยต่างๆได้ด้วยนะคะ สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี ทุกอย่างดีตามกันไปหมดเลยค่ะ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีต่อวัน ทำทุกวันได้ยิ่งดี ในขณะเดียวกันเราควรดื่มน้ำบ่อยๆต่อวันเนี่ยให้ได้ สามถึงสี่ ลิตรนะคะ เพราะการดื่มน้ำเนี่ยจะทำให้เซลล์สมองของเราเนี่ยสดชื่น สมองของเราจะได้ไม่เหี่ยวเพราะมีน้ำหล่อเลี้ยงไปเลี้ยงเซลล์สมองตลอดเวลา ดื่มน้ำมากๆ นอกจากสวยสดใสแล้วผิวพรรณยังดู เปล่งปลั่งด้วยนะคะ การดื่มน้ำมากๆเนี่ยผิวพรรณสวยและเรายังสดใสเนี่ยสมองเรายังสดชื่นอีกด้วยค่ะ เมื่อสมองสดชื่นใบหน้าสดใส ทุกอย่างดีหมดเลยเห็นไหมคะ ให้ประโยชน์สองทางเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นร่างกายคนเราเนี่ยถ้าขาดอาหารขาดได้แต่ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ เรามาดูแลสุขภาพกันนะคะ และจากวันนี้นะคะ จากหัวข้อเกิดเป็นผู้หญิงห้ามหยุดสวย ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่งเนี่ยนะคะ ในกฎของ NLP เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเรารู้ตัวดีว่าเราเป็นคนคิดบวก คิดแต่ว่าเราสามารถทำได้และมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใคร เราไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ไหน เราอยู่ที่ใจตัวเรา เราเชื่อว่าเราสวย เรารวย เราเก่ง แล้วเรามาพัฒนาตัวเราอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบข้างเปลี่ยนหมดเลยค่ะ แล้วพลังงานดีๆจากในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวนำพาพลังงานจากข้างนอก มาให้กับเราประสบความสำเร็จ เป็นสาวสวย สองพัน ปีทั้งกายและใจ แล้วมีออร่าสดใสตลอดเวลานะคะ เราจะเป็นสาว สองพัน ปีกันนะคะ พี่อ้อมีสโลแกนสั้นๆ อยากจะมาบอกเพื่อนๆ พูดกับตัวเองทุกวัน ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ออร่าราศี งานดี เงินเข้า นี่คือตัวเราตลอดเวลานะคะ
ค่ะและสำหรับเนื้อหาสาระดีๆวันนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้กันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์และติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along to meet us there.